ครับสวัสดีครับ คลิปนี้จะพาเช็คราคาส้มจีนตลาดเมืองทองอุดรนะครับ LQ หน่วยใหญ่ LQ หน่วยใหญ่
อยากกินเองอะ
ฉ่ำเหรอ คงจะฉ่ำร้านฉ่ำ แต่ก็ LQ ชมพู LQ อันนั้นเท่าใดครับ อันฟังคุณนะครับ
200ค่ะไต้หวัน ชื่อตัวใดไต้หวันป่ะ อันนี้
อันพุ่นไหมอันหมากใหญ่
บางใหญ่ป่ะ25
25
ถ้าเป็นอันนี้220ไต้หวัน ก็ซาถัง
ไต้หวัน
จากนั้นไต้หวัน
อ๋อ ส้มไต้หวัน
ตก อันนี้ตกโลละ40 บาทเองนะซาถัง
อันนี้200เท่าไหร่ครับ
220
220อัน200เท่าไหร่
250
250นี่ว่าชอบ250นี่นะ มันหวานด้วยนี่
สวยจัง
สวยมากเลยอ่ะ สดด้วยนะนี่
เออลูกนี้สวยจังอยากกินเอง
อ๋อ250ล่าง250ไป ราคาส้มจีนครับ แต่ว่าเขายังบ่ทันได้เล่นนะครับส้มจีน เขายังเล่นส้มไทยนี่ล่ะ ก็ค่อยพ้อกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ฟ้าว ขึ้นของ นะครับผม ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ